จัดมาให้หนึ่งรอบครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า TRD Sportivo นะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะครับคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับจัดทรงลงล้อแม็กหล่อๆมาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมาครบนะครับไฟ daytime แล้วได้สเกิร์ตเนี่ยชุดแต่ง TRD รอบคันเลยนะนะครับเป็นตาโลโก้ TRD ทั้งหมดนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาแล้วยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่นะ ตัวล้อแม็กนี่ฮะจัดทรงมาให้แล้วครับสีดำปัดหน้าเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะครับก็เป็นตาโลโก้ TRD เหมือนกันแล้วภายในคุมโทนสีดำที่เปิดเป็นโครเมียมสเกิร์ตด้านหลังนะครับก็เป็นชุดแต่ง TRD เหมือนกันนะครับเป็นตาโลโก้ TRD สปอยเลอร์ด้านหลังตูดเป็ด สวยๆแบบนี้ก็เป็นตาโลโก้ TRD ทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ TRD หมดเลยเนี่ยกล้องหลังมีให้ครบนะครับปลายท่อไทเทสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับเสาอากาศแบบคีบฉลามมาครบเลยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามา